สวัสดีค่ะ ชาวลัคนากันย์ราศีกันย์ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงงานเด่นแล้วก็เลขนำโชคค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของงานเงินสุขภาพโชคลาภแล้วก็เลขนำโชคด้วยนะคะ ซึ่งให้ผลในช่วงเดือนมีนาคมทั้งเดือนนะคะ คลิปจะออกมาก่อนค่ะ เพราะฉะนั้นดวงรวมแบบนี้ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง แต่วิธีการดูให้เกิดประโยชน์ก็คือให้คุณนำเอาวิธีการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหานะคะต่างๆ ที่ไพ่ทำนายนะคะ ซึ่งทำนายล่วงหน้านะ เอาไปปรับใช้ก่อน ป้องกันได้ก่อน อะไรที่คุณคิดว่ามันจะเป็นปัญหานะคะ สามารถเอาไปป้องกันได้นะคะ แล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหาอะไรที่คุณคิดว่าเหมาะกับคุณนะคะ ก็เอาไปใช้ อันไหนที่คิดว่าไม่เหมาะไม่ตรงไม่ต้องรับไปนะคะ ดึงดูดแต่สิ่งดีๆไปเท่านั้นนะคะ แล้วก็ถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำในรายบุคคล ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นค่ะ ใครที่ต้องการที่จะดูดวงกับส้มนะคะ หรือต้องการที่จะเรียนดูดวงไพ่ยิปซีแบบออนไลน์กับส้ม สามารถสอบถามเข้ามาได้ค่ะ ทาง LINE แล้วก็ Facebook ที่ขึ้นไว้ให้ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากนะคะ กด Subscribe ช่องนี้ถ้าเกิดว่าชอบคลิปของส้มนะคะ ชอบการดูดวงของส้มกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของส้ม แล้วก็ฝากนะคะ ใครที่จะขอแอดเป็นเพื่อนใน Facebook นะคะ หรือว่าจะกดติดตามใน Facebook ก็ได้ เพราะว่าใน Facebook จะมีการไลฟ์สดดูดวงฟรีเกือบทุกสัปดาห์เลยค่ะ โอเค เริ่มเลยนะคะ เริ่มจากในเรื่องของ การงานการเรียนก่อนนะคะ ในเรื่องการงานการเรียนใบแรกได้ไพ่ The Hermit เลยนะคะ เป็นไพ่ของคุณเลยนะ เป็นไพ่ของชาวลัคนากันย์ราศีกันย์เลยนะคะ คุณมองหลายๆอย่าง ทะลุปรุโปร่งมากๆในเดือนนี้นะคะ มีความใจเย็นค่อยๆเป็นค่อยๆไป มองสถานการณ์ล่วงหน้าได้ออก นะคะ มีลางสังหรณ์ในการทำงานนะคะ มีเซนส์ เขาเรียกว่ามีเซนส์ในการทำงานที่แม่นยำ รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ป้องกันปัญหาต่างๆได้ดีมากๆนะคะ อันนี้คือไพ่ฤาษีเนาะ เพราะฉะนั้นในการทำงาน คุณจะไม่รีบร้อนในช่วงต้นเดือนมีนา ไม่รีบค่ะ เรื่อยๆนะคะ มีการวางแผนไว้ก่อน นะคะ วางแผนแล้วทำตามแผนนั้นนะคะ บางคนอาจจะมองเห็นลู่ทางอะไรใหม่ๆก็ได้นะ ที่ทำให้การทำงาน การเรียน การทำธุรกิจดีขึ้นนะ เหมือนอยู่ดีๆคุณก็มองเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์หลังจากที่มันอาจจะมีความรู้สึกเหนื่อยหนักมาก่อนหน้านี้นะคะ แต่พอมาถึงช่วงเดือนนี้แน่มันเห็นอะไรใหม่ๆ เห็นลู่ทางที่น่าจะเป็นไปได้นะคะ ที่ทำให้การทำงานธุรกิจนะคะ หรือว่าการเรียนดีขึ้นนะคะ บางคนอาจจะเจอทริคใหม่ๆนะ เจอเคล็ดลับใหม่ๆนะคะ ในเรื่องของการงานการเรียนก็ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่ต้องบอกว่าชาวกันค่อนข้างที่จะชอบปลีกวิเวกนะคะ เวลาที่คุณได้มาอยู่กับตัวเองคนเดียวอ่ะ คุณจะมีไอเดียที่มันดีมากๆเลยเนาะนะคะ จะสามารถอ่านหนังสือได้นะคะ คนที่เป็นนักเรียนสอบก็อ่านหนังสือแล้วก็คือเหมือนกับว่ามันเข้าสมองมากๆเวลาที่อยู่เงียบๆอ่ะนะคะ ใครที่อยากจะได้ไอเดียอะไรเพิ่มเติม มีความคิดสร้างสรรค์เพิ่ม แนะนำให้อยู่คนเดียว แนะนำให้คือแบบหาเวลานะ คือไม่ต้องอยู่คนเดียวตลอดเวลาก็ได้ แต่ว่าหาเวลาที่จะได้อยู่กับตัวเอง ได้คิดอะไรนะคะ หรือผ่อนคลาย มันจะทำให้คุณยิ่งมีไอเดียเพิ่มเติมเลยนะในการทำงานนะคะ บางทีเนาะทั้งวันเราพูดคุยกับคนอื่นนู่นนั่นนี่นะคะ หรือว่าทำงานจนบางทีทำให้ไม่ได้เคลียร์สมอง หาเวลามาพักหรือเคลียร์สมองบ้างน่าจะดีเนาะนะคะ อันนี้คือ 9ไม้เท้าหัวกลับนะคะ อย่างที่บอกว่า คุณทำอะไรช้าลงแล้วก็เห็นสถานการณ์ต่างๆนะคะ ได้ชัดเจนขึ้น มองเห็นอะไรใหม่ๆดีขึ้น สถานการณ์ที่คุณเคยมีความรู้สึกท้อใจเกี่ยวกับการทำงานจะฟื้นตัวขึ้นค่ะ จากไพ่ใบนี้นะคะ โอเค ในเรื่องคนรอบตัวนะคะ หรือว่าในเรื่องตัวคุณเองเนี่ยต้องบอกว่า ในช่วงต้นเดือนมีนาเนี่ยใจเย็นอยู่ <laughs> แต่ว่าในช่วงประมาณกลางเดือนต้องระวังค่ะ กลางเดือนเนี่ยค่อนข้างที่จะกังวลในเรื่องของเงิน มันก็เลยเชื่อมโยงมาถึงเรื่องของงานว่ามีงานอะไรทำหมดเลยอยากได้เงินไวๆ มันอาจจะทำให้คุณค่อนข้างที่จะทำอะไรรวดเร็ว ไม่ได้คิดอะไรแบบชิลๆเหมือนตอนต้นเดือนละ นะคะ ก็เป็นอะไรที่คุณ ใช้ศิลปะ ในการดำเนินชีวิตมากกว่าว่า เอ้ยมันต้องมีช้ามีเร็วบ้าง ถ้าเกิดว่าช้าไปเลยมันคงจะไม่โอเค สิ่งที่คุณคิดถูกแล้วนะคะ ในช่วงกลางเดือนคุณจะรีบเร่งนะคะ แต่ต้องระวังที่คุณอาจจะไม่ค่อยผ่อนคลายนะคะเนี่ยนะคะ คืออาจจะถ้าเกิดทำงานร่วมกับคนอื่นน่ะ คุณต้องระวังตัวคุณเองที่ค่อนข้างใจร้อน นะคะ อยากทำอะไรมันต้องได้เลยนะคะ แต่ถ้าทำอะไรเองคนเดียวคงไม่เป็นไร อาจจะต้องระวังความเครียดเท่านั้นที่เกิดขึ้นกับตัวเองเนาะนะคะ หรือในบางคนโดนกดดันมาอีกทีหนึ่งนะคะ จากหัวหน้างาน จากคนที่ทำงานด้วยว่าต้องรีบเร่ง ทำให้เราต้องเร่งไปด้วย ไม่อยากให้ซีเรียสตรงนี้มากนัก นะคะ อยากให้แบบโอเค ถึงแม้ว่าจะมีคนกดดันเรามา แต่เราไม่ควรกดดันตัวเอง เอาเท่าที่ตัวเองไหว นะคะ ไม่มีใครสามารถบังคับเราได้ถึงขนาดนั้นนะ เอาจริงๆนะคะ เราอย่ามากดดันตัวเองเพิ่ม บอกเขาไปว่าเราไหวแค่ไหน นะคะ ดีที่สุดเลยนะคะ อย่ากดดันตัวเองเพิ่มเนาะนะคะ แล้วก็ให้ระวังชาวธาตุดิน คนที่คุณต้องระวังก็คือชาวธาตุดินนะคะ เหมือนกัน ชาวมังกรพฤษภกันในเดือนนี้นะ เขาอาจจะไม่ค่อยโอเคกับคุณสักเท่าไหร่ ในการสั่งงานทำงานกับคุณเนี่ย บางทีอาจจะมีอคติ หรือมีการกลั่นแกล้ง อันนี้ต้องระวังนะคะ ลักษณะจะแบบ ผอมถึงพอดีตัว หรือเป็นคนค่อนข้างผิวไปทางคล้ำมากกว่า นะคะ จะไม่ได้ขาวมากถ้าขาวก็เป็นขาวเหลืองอะไรประมาณนั้นไม่ได้ขาวมากนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือชาวสิงห์เลยค่ะ ชาวลัคนาสิงห์ราศีสิงห์ นะคะ ที่ถ้าเกิดว่าอยู่ในแวดวงของคนที่ทำงานกับคุณน่ะ เขาอาจจะไม่ค่อยเอ็นดูคุณสักเท่าไหร่นะคะ ไม่ มันมีใจที่อคติอยู่อะ แล้วคุณเองอะบางทีนิ่งไม่ค่อยได้ด้วย เจอคนที่ไม่ชอบเราแบบเนี้ย บางทีอะในช่วงครึ่งเดือนหลังอะเรารู้สึกว่าแบบ มันนิ่งไม่ได้ นะคะ เรารู้สึกว่ามันนิ่งไม่ได้ นิ่งนะ นิ่งไว้นะนะคะ ขอให้นิ่งไว้ค่ะนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันจะมีสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดอะมันคุ้มค่า คือช่วงปลายเดือนสุดๆนะคะ ช่วงปลายเดือนสุดๆค่ะ Page of Cups นี่นะคะ ได้ไพ่หนึ่งถ้วยเด็กถือถ้วยนะคะ เด็กถือถ้วยเลย ไพ่ดีมันมีทั้งโอกาสนะคะ ใครที่กำลังเครียดอยู่นะคะ คืออย่างที่บอกแล้วว่าบางทีช่วงต้นเดือนรู้สึกว่าชิลๆเนาะนะคะ แล้วเราวางแผนไว้แล้วว่าเดี๋ยวเราค่อยไปปั่นช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนนะคะ แต่ว่าระวังที่เราจะเครียดมากเกินไปแหละ ดูแลสุขภาพด้วย บางทีมันกดดันตัวเองเกินไปสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวอะไรแบบนี้นะ แต่เดี๋ยวจะมีโอกาสเข้ามา ช่วงที่เครียดเลยพีคสุดๆเลย ช่วงปลายเดือนนะคะ จะมีโอกาสเข้ามาค่ะนะ อันนี้คือโอกาสเลยนะ อาจจะมาจากผู้ชาย ที่อายุน้อยกว่าคุณ หรือหน้าเด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ จะอ่อนวันอ่อนปีอ่อนเดือนก็ได้นะแล้วแต่เลยนะคะ เขาอาจจะมีผลกำไรอาจจะเป็นคนที่ร่วมหุ้นร่วมทุนทำธุรกิจกับคุณนะคะ หาลูกค้ามาให้คุณ หรือมีผลกำไรอะไรต่างๆทำให้คุณชื่นใจ หรือในบางคนเนี่ยไปประกวดแข่งขันนะคะ หรือเรียนสอบในช่วงนี้ในช่วงปลายเดือนมีนาได้รับรางวัลนะคะ ชนะต้องบอกแบบนี้นะคะ การถือถ้วยคือการได้รับชัยชนะได้รับการยอมรับได้รับรางวัล หรือมีโอกาสจากงานใหม่ๆ งานเสริมเจองานใหม่งานเสริมที่ทำให้เกิดรายได้อย่างต่อเนื่อง นะคะ มันดีมันทำให้คุณอิ่มเอมใจ เป็นความรู้สึกที่ฟูมากๆนะคะ ในช่วงปลายเดือนเลยนะจ๊ะ นะคะ ในเรื่องเงินค่ะ เงินนะ ต้องบอกว่ามันมีความย้อนแย้งนะ กลับไปเรื่องงานอะ คือในช่วงกลางเดือนมันอาจจะมีความรู้สึกแบบ อยากพัก ขี้เกียจ แต่ก็ต้องทำเนอะมันจะมีอารมณ์ที่แบบคอนทราสต์ขัดแย้งกัน แล้วมันจะทำให้เครียดไงก็ต้องระวังความคิดแบบนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องเงินนะ ในเรื่องการเงินเนี่ยนะคะ ภาระในช่วงต้นเดือนเนี่ยยังเยอะ แต่ว่าคล่องตัวดี คล่องมากขึ้นกว่าเดิม ภาระเหมือนเดิมแหละ อาจจะมากขึ้นกว่าเดิมด้วย แต่ว่ามันคล่องตัวดีนะคะ แล้วก็ ฟื้นตัวดีขึ้นด้วย คล่องตัวฟื้นตัวดีขึ้น ไม่ได้หมายถึงว่าภาระจะหมดไปนะคะ แต่หมายความว่าคุณอาจจะมีรายได้มาเพิ่ม หรือว่ารู้จักเซฟเงินมากขึ้น ใดๆเหล่านี้ การรู้จักใช้เงินของคุณ มันทำให้ในช่วงต้นเดือนมีนานะคะ การเงินมันคล่องตัวขึ้น แล้วก็ดีขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ คุณค่อนข้างโฟกัสเรื่องเงินแล้วก็เก็บเงินเป็นอย่างมาก แต่ถึงกระนั้นในช่วงครึ่งเดือนนะคะ หลายๆคนยังอยากใช้เงินไปกับเรื่องความสวยความงามอยู่นะจ๊ะนะคะ การซื้อเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเครื่องประดับ หรือแม้กระทั่งการทำศัลยกรรมจะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนนะคะ บางทีอาจจะเสียเงินกับการ จองสถานที่ท่องเที่ยว ซื้อแพ็กเกจท่องเที่ยว หรือว่าไปท่องเที่ยวนะ เสียเงินกับเรื่องท่องเที่ยวเยอะค่ะ ช่วงกลางเดือนนะคะ ในบางคนต้องบอกว่าระวังความเอ็นดูของเรานะคะ ที่จะทำร้ายตัวเราเองนะคะ เราสงสารเขา แต่เขาโกงเรา มีคนจ้องโกงเงินคุณเลยนะ คุณต้องระวังให้ดีนะคะ นะ สัญญาแล้วไม่ทำตามสัญญา คุณต้องดูด้วยว่าคนที่เข้ามาเนี่ยนะคะ ในบางคนเนี่ยจริงใจหรือเปล่า ในบางคนมาพูดจาดีกับคุณแต่ไม่ได้ให้อะไรคุณเลย แค่คำพูดเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ให้อะไรคุณเลย แล้วขอจากคุณด้วย เข้าใจใช่ไหม มาพูดดีๆกับคุณ ชมคุณอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ แล้วขอเงิน นะคะ อย่าเชื่อนะคะ เพราะว่ามันเป็นการหลอกลวง แล้วมันอาจจะมีการโกง หรือว่าไม่คืนเงินเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นดูด้วยค่ะนะคะ ถ้าเกิดคุณจะต้องทำธุรกิจ อย่าเชื่อคนที่พูดอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวคุณจะเสียเปรียบในเรื่องการเงินได้นะคะ ดูด้วยว่ามันมีการยื่นหมูยื่นแมวกันไหมนะคะ มีการแลกเปลี่ยนหรือแฟร์กันหรือเปล่านะคะ ในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ การมาให้คุณร่วมหุ้นร่วมทุนด้วยมันแฟร์ไหม ดูให้ดีๆด้วยนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่อาจจะมีการโดนโกงได้ อย่างที่ส้มบอกเลยว่าระวังชาวสิงห์แล้วก็ชาวธาตุดินด้วยกัน นะคะ และส่วนใหญ่จะเป็นเพศหญิง นะคะ แล้วก็ในช่วงปลายเดือนอาจจะมีเงินเพิ่มนะ สบายใจได้นะคะ ไม่ว่าจะมีอะไรติดขัดในช่วงกลางเดือนนะคะ ชาวกันในช่วงปลายเดือนจะมีเงินเข้ามาค่ะ ไม่รู้แหละ เป็นเงินเสริม เป็นเงินเดือน แต่ส้มมีความรู้สึกว่าเงินเดือนมันก็คือเรื่องปกติปะ ไพ่มันจะไม่ขึ้นปะ อาจจะเป็นเงินเสริมนะคะ หรือว่าแบบขอความช่วยเหลือจากคนอุปถัมภ์แล้วเขาให้ในช่วงนั้นมาพอดีก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มันจะทำให้การเงินคล่องตัวขึ้นเพราะว่าได้เม็ดเงินเพิ่มเติมขึ้นมาในช่วงปลายเดือนนะคะ โอเค มาดูกันในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะ สุขภาพของชาวกันนะคะ คือต้องบอกว่า ระวังกรดไหลย้อนนะ <laughs> หนึ่งถ้วยหัวกลับ แรงมากนะคุณ กรดไหลย้อนนะคะ ทานแล้วนั่งย่อยก่อนอย่าเพิ่งนอน อย่าล้อเล่น <laughs> กับโรคนี้นะคะ นะ ยิ่งถ้าเกิดว่าใครทานแล้วก็นอนเลยอะไรประมาณนั้น แล้วทานข้าวในปริมาณมากเนี่ยส้มบอกเลยว่าคุณจะได้เจอแน่นอนนะคะ กรดไหลย้อนนะคะ ระวังให้ดีนะคะ มันจะรู้สึกจุกแสบคอขึ้นมาเลยนะคะ บางทีนอนไม่หลับต้องลุกขึ้นมาเนี่ย นะคะ นอกนั้นไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ส่วนใหญ่เป็นเรื่องจุกจิก เข้าใจใช่ไหม เดี๋ยวป่วยกระสอบกระแสนิดนิดหน่อยหน่อย เดี๋ยวทำเหมือนจะเป็นไข้เอาไม่เป็น เดี๋ยวทำเหมือนจะตัวร้อนจะเป็นไข้ละ แต่เดี๋ยวหายนะคะ เป็นเพราะว่า ส้มว่าคุณดูออกจริงๆขึ้นไพ่ The Magician ด้วยส้มว่าชาวกันนะรู้ว่าตัวเองอ่ะเป็นคนที่เหมือนรับ เหมือนดินเนาะรับพลังงานได้ไวนะคะเวลาเปิดแอร์เปิดพัดลมหนาวไว ร้อนก็ร้อนไวเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องดูแลตัวเองในเรื่องของอุณหภูมิรอบตัวให้มันพอเหมาะ ยิ่งโดยเฉพาะเวลานอน นะคะให้ดูดีๆ คือบางทีเนี่ยพอเวลาแบบเนาะพอเวลานอนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเอาอากาศหนาวนะคะเราก็ต้องไม่ขี้เกียจอะต้องมาปิดแอร์หรือปิดพัดลมเลยจะดีกว่านะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นคุณอาจจะแบบ เหมือนป่วยแบบกระเสาะกระแสอะ มันจะป่วยเลยก็ไม่ป่วยมันจะสร้างความรำคาญให้เรานะคะประมาณนี้นอกนั้นไม่มีอะไรมาก นะคะมาดูนะคะสำหรับ ผู้อุปถัมภ์โชคลาภนะคะ มีไหมนะคะสำหรับชาวกันย์ ผู้อุปถัมภ์โชคลาภมาจากเด็กค่ะมาจากเด็กนะคะหรือว่าเป็นคนต่างเพศก็ได้หรือว่าเป็นใครที่มีแฟนมีคนรักนะคะก็อาจจะเป็นแฟนเป็นคู่ของคุณหรือเป็นฝาแฝดแต่ส่วนใหญ่จะเป็นคนต่างเพศด้วยนะคะคืออีกใบหนึ่งอ่ะเป็นเด็กอีกใบหนึ่งอ่ะเป็นคนต่างเพศอ่ะประมาณนี้นะคะมีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาววันอาทิตย์วันอังคารนะคะวันเสาร์แล้วก็ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคนที่สามารถอุปถัมภ์หรือช่วยเหลือคุณได้ดีด้วยนะคะส้มว่าคุณมีเรื่องของโชคลาภดีอยู่นะเพราะว่าไพ่ขึ้นในเรื่องของโชคลาภค่อนข้างดีมาดูเลขนำโชคค่ะ1เดือนส้มให้ครั้งเดียวนะคะ13130หรอ ขออีกได้ไหม1309นะคะ139ประมาณนี้นะคะ139ค่ะนะ139นะคะ โอเคแต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่อยากให้ดูที่แหล่งนำโชคนะจะดีที่สุดเลยนะคะ มาดูสำหรับ ไพ่ Oracle นางฟ้าค่ะแนะนำอะไรนะคะกับชาวกันย์บ้างนะคะ มีแรงดึงดูดสิ่งดีๆอะไรในเชิงบวกนะที่จะให้กับชาวกันย์นะคะในเดือนมีนาคม ใบแรกไพ่บอกว่า emotional healing นะคะไพ่ใบแรกนะ ให้คุณปลดปล่อย ความรู้สึกเดิมๆเก่าๆแล้วก็ เหมือนพยายามฮีลตัวเองเนาะ นะคะเป็นอารมณ์ที่คุณฮีลตัวเองนะคะแล้วก็ ความรู้สึกที่มันทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดนะคะเอาออกไปนะคะคุณต้องเติมความรักด้วยตัวคุณเองต้องฮีลตัวเองจะรอให้ใครมามอบความรักให้มาเห็นความสำคัญคงค่อนข้างยากในช่วงนี้นะคะคุณสร้างความรักขึ้นในตัวคุณและเอาไปใช้กับการทำงานให้มีความเมตตานะคะกับคนที่ เขาเมตตากับคุณในเรื่องของเชิงการทำธุรกิจการงานการเรียนนะคะคนที่เมตตากับเราคือคนที่เขาไม่เอาเปรียบเราค่ะยื่นหมูยื่นแมวนี่คือความเมตตาในเรื่องของการทำธุรกิจ นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาพูดดีกับเราขอความสงสารนะคะขอความสงสารแล้วให้เราจ่ายให้เขาอย่างเดียวแสดงว่าเขาน่าสงสารค่ะแต่เขาไม่เมตตากับเรานะคะเราควรจะออกห่างจากคนแบบนี้เพราะว่าเมตตาไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเพิ่มนะคะเพราะฉะนั้นสำคัญคือให้รักตัวเองพอรักตัวเองได้เต็มนะคะมันก็สามารถที่จะเติมความรักให้ตัวเองนะคะแล้วก็สามารถที่จะส่งความรักนั้นไปถึงการทำงานอะไรต่างๆได้ด้วยนะคะแล้วก็รักคนให้ถูกคนด้วยเนาะนะคะในเรื่องของการทำธุรกิจการงานต่างๆ flower power นะคะคือพลังงานสดใสมันสำคัญกับคุณมากอะส้มถึงได้บอกว่าพลังงานเมตตาความรักโดยเฉพาะคนที่ทำงานที่เกี่ยวกับ การเป็นครูอาจารย์อะเพราะว่างานเด่นของคุณอะที่ทำได้ดีอะก็คืองานที่เกี่ยวกับอาหารและน้ำแล้วก็มีงานที่เกี่ยวกับครูอาจารย์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการให้คำปรึกษาหรือแม้กระทั่งการเป็นหมอดูนะคะการ เรื่องที่เกี่ยวกับการเป็นแพทย์พยาบาลเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่ชาวกันทำได้ดีและขอให้ชาวกันทำต่อไปในบางครั้งเราอาจจะค่อนข้างเคร่งเครียดจนลืมมอบความเมตตานะคะที่มันเป็นสิ่งสำคัญต่อวิชาชีพหรือจรรยาบรรณของเราเพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าให้คุณ ส่งความเมตตาถ้าเกิดว่ามันเป็นสิ่งที่จะต้องทำในเรื่องของจรรยาบรรณ คุณต้องมีอย่าลืมมันแล้วมันจะทำให้คุณได้รับการยกย่องและได้รับการยอมรับนะคะอันนี้คือไพ่ power flower คือให้คุณไปหาอะไรที่มันแบบสดใส ดอกไม้นะคะ นำมาตั้งไว้นะคะนำมาตั้งไว้เข้าหาดอกไม้หรือผ่อนคลายนะคะด้วยการไปเที่ยวสวนดอกไม้นู่นนั่นนี่มันทำให้คุณผ่อนคลายแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์นะคะที่ดีขึ้นด้วยในการทำงานมันจะทำให้หัวใจเราแบบ มันอ่อนโยนอ่ะ มันกลับมาคิดได้ว่าวิชาชีพฉันต้องใช้ความเมตตานี่นะช่วงก่อนหน้านี้ที่มันไม่ค่อยโอเคเพราะเราลืมเรื่องนี้ไปหรือเปล่าประมาณนั้นนะคะ Goodbye to the old hello to the new ใช้ได้กับทุกอย่างอะอะไรที่มันเป็นสิ่งเก่าๆเดิมๆทิ้งไปอะไรที่ไม่ดีนะคะทิ้งไปเลยแล้วเริ่มใหม่ ทุกคนได้โอกาสสำหรับการเริ่มใหม่เสมอ บางคนอาจจะมีโอกาสใหม่งานใหม่หรือบางคนนะคะอาจจะเป็นการเปลี่ยนความรู้สึกในเรื่องของการทำงานจากที่เคยแข็งแข็งเครียดอาจจะมีความอ่อนโยนเพิ่มมากขึ้นและทำให้คนรอบข้างยอมรับคุณมากขึ้นนะคะแล้วก็โอเคในการทำงานกับคุณเนาะนะคะในการทำงานเอาจริงๆอ่ะ ไม่มีใครอยากไปเป็นมิตรกันมากแต่ก็ไม่มีใครอยากไปเป็นศัตรูกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราทำงานทำธุรกิจนะคะด้วยการที่ มันในเรื่องของในเชิงผลประโยชน์มันโอเคแล้วนะคะ นอกเหนือจากนั้นการพูดการอะไรบางทีมันจะต้องแบบเนาะมันจะต้องเหมือนมีเมตตาเข้าหากันบ้างนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณทำอาชีพที่เกี่ยวกับการที่ต้องมีจรรยาบรรณและมีความเมตตา ก็จะต้องยิ่งปลดปล่อยความโกรธหรือความไม่โอเคไปนะคะ แล้วก็เอาสิ่งใหม่ๆที่เป็นสิ่งดีๆกลับเข้ามาทำแทนนะคะ แล้วมันจะทำให้คุณได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานหรือว่า คนที่ทำธุรกิจด้วยกันหรือว่าลูกค้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับชาวกันนะคะ ขอให้ชาวกันทุกคนร่ำรวยโชคดีนะคะ แล้วก็มีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกคนไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ